Kids snook มาแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมากินหมึกทาโกะกันนะคะ ตัวใหญ่มาก
ตัวโคตรใหญ่ ใหญ่ถึงประมาณนี้ได้นะ
โอ้โหตัวใหญ่มากดูทุกคนดูสิ
เคยกินแล้วตัวน้อยอ่ะแต่ตัวใหญ่ไม่เคยกินเลยใช่ไหม
เราเคยกินแต่ตัวน้อยนะคะ ไม่เคยกินตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ ดูดิ
น่ากินมากดูดิ
เอ๊ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ ที่เราทำเองใช่ไหม
มีผักด้วย
มีผักด้วยนะคะ แล้วก็มีเขียงเอาไว้หั่นนะคะ
อันนี้เผ็ดมากเลย มะนาวมะนาวมะนาว
<laughs> เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย ไปกันนะคะมา
แก้ปากก่อน
ปาดเลย อืม หั่นเลย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยชิ้นมันใหญ่ไปไหมน่ะหั่นบางๆ
อืมน่ากินมาก
อืมอร่อย
อร่อย
อืมคือ อร่อยใช่ไหม
มาเดี๋ยวจะมาตัดหัวกันทุกคน
อืมหัวใหญ่มากเลย หัวเคี้ยวยากมาก
นี่นะทุกคนหัวใหญ่มาก เราจะมาหั่นหัวกันอ่ะลืม มาเดี๋ยวหั่นเนื้อก่อนโอ้โหดูด้านในมันสิ
อืม มัน อร่อย
หั่นเป็นแว่นๆ
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะดูดิ
ใช่ค่ะทุกคนตัวใหญ่มากซื้อมาอันห้าร้อยบาทใช่ไหม ห้าร้อยบาทนะคะ
หมึกทาโกะดูดิหมึกทาโกะใหญ่มาก
น่ากินมากอันนี้เป็นหัวมันนะคะ
อืมค่ะกินหัว
พอแล้ว
อ่าพอพอ อืมอันนี้หัวนะเนี่ยอืม มันเหนียวเหนียวนุ่มๆอร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
เจอน้ำจิ้มเผ็ด
อืม
อันนี้ไม่เหนียว
แต่หนูว่า เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะหัวมันเหนียวไปหน่อย อืมไม่อร่อย อืม อืมอร่อยมาก แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บมาก
น้ำจิ้มเผ็ดมากเลยนะ
เผ็ดสะใจมาก
เอ้ยพิมพ์เคี้ยวยังไม่หมดเลยนะ
ดูสิ มันน่ากินไหมเดี๋ยวเราจะมากินหมดนี่เลยนะทุกคน เอากินหมดเลย อืม โอ้ อืม
ไม่ขอเอาเลยอ่ะ
อืม
เข้าไป
ร้อน
เฮ้ย
อืม
เคี ตายแล้วฉันก็ต้องกิน ใช่ไหม
อืม เอา
ปลาหมึกตก ดูดิชิ้นเล็ก
อืม อร่อยมากอืม ตอนเราต้มเราใส่ขิงด้วยนะคะใช่ไหม
ตะไคร้
ตะไคร้นะคะ
มีผักด้วยดูดิ
อ่าพิมพ์มันกินผักด้วยกินผักเหมือนพิมพ์ด้วย
เผ็ดมาก เดี๋ยวก็ ซีดมาก เผ็ดอ่ะ ผมอ่ะไม่ชอบกินผัก ไม่ชอบกินผักสลัด
ตัดมาให้แม่ที่ตัดมาให้แม่
เผ็ด
อืม
กินเลยพิมพ์กัดเลยทำเลยให้พิมพ์กัด
ไม่ไหวแล้ว อ่ะกิน ไม่ไหวแล้วทุกคน ปากแตกหมดแล้วไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย